ก่อนอื่นต้องเกริ่นก่อนว่า ผมเป็นคนสุราษฎร์ธานีแต่กำเนิด พ่อสุราษฎร์แต่แม่ผมเป็นคนพะเยา เรื่องที่ผมจะเล่ามันเป็นเรื่องที่ยายของผมเล่าให้ผมฟังโดยตรง เรื่องมันเกิดในสมัยที่ยายผมยังเป็นวัยรุ่นอยู่ สมัยก่อนนั้น ทางภาคเหนือถือว่าเป็นภูมิภาคที่มีป่าเขาที่สมบูรณ์ เมื่อก่อนถ้าไม่ทำไร่ทำนาปลูกข้าว ก็ต้องเข้าป่าล่าสัตว์เพื่อเอามาใช้แลกเปลี่ยนหรือนำไปขายแลกเงิน และนั่นก็เป็นเรื่องของยุคสมัยที่ไฟฟ้ายังไม่เข้าถึงเลยสักหมู่บ้าน แม้แต่บ้านยายผมเองถึงจะอยู่ในอำเภอเมืองของพะเยา แต่ใช่ว่าจะเจริญอะไรมากนัก ยายผมเล่าว่าเวลาพ่อของยายก็คือตาทวดของผม ขึ้นเขาเข้าป่าไปล่าสัตว์ ไปครั้งหนึ่งก็ 2-3 เดือนอย่างต่ำ เลยทำให้ยายของผมคลุกคลีกับเรื่องป่าเขาพอสมควร ตอนปีพ.ศ. 2486 เป็นครั้งที่ตาทวดผมไม่มีวันลืมไปตลอดชีวิต มันเป็นครั้งสุดท้ายของการล่าสัตว์ในป่าลึกของท่าน กับประสบการณ์ลี้ลับของคณะเดินทางที่ต้องผจญกับเสือผีจากป่าแดนกะเหรี่ยง ตอนนั้นยายทวดผมกำลังไม่สบาย ทำนาไม่ได้ เลยขัดสนเรื่องเงินที่จะใช้จ่ายภายในครอบครัว เพราะบ้านแม่ผมจนครับ ตาทวดผมเลยต้องเข้าป่าเพื่อไปล่าเขากวาง งาช้าง และของหายากในป่า เพื่อเอามาขายคนเมืองกรุง เลยชวนพรรคพวกที่รู้จักกันมาตั้งแต่เด็ก ชวนกันเดินทางไกลไปเขาภูซาง ซึ่งมีอาณาเขตติดกับเชียงราย สปป.ลาว แต่ถึงตาทวดผมจะเคยเข้าป่าล่าสัตว์มาเยอะพอสมควร แต่การเดินทางครั้งนี้มีพรานไปกับแกด้วย หลังจากเตรียมอาหาร ข้าวเหนียว เนื้อแห้ง ปลาแห้ง เสร็จสรรพ ก็ออกเดินทางกันบ่ายวันนั้นเลย ใช้เวลาเกือบ3 อาทิตย์กับระยะทางเกือบ100 กิโลจากบ้าน กว่าจะเดินทางไปถึง เนื่องจากพรานมาด้วย ทุกคนก็ทำตามที่พรานแนะนำทุกอย่าง ทุกคนก็จัดแจงอุปกรณ์ ตัดไม้ไผ่มาทำห้าง และทำกระบอกไม้ไผ่เอาไว้เยี่ยว เพราะตอนขึ้นห้างแล้วห้ามลงมาเด็ดขาดจนกว่าพระอาทิตย์จะขึ้นถึงจะลงได้ เนื่องจากมากัน6 คนเลยทำห้างไว้2ที่ บนต้นไม้ใหญ่2ต้น หลังจากขึ้นไปบนห้างได้ไม่นาน ทุกอย่างก็มืดสนิท มีแค่เสียงจิ้งหรีดเสียงกบร้องดังไปทั่วป่า และจุดที่ทุกคนอยู่ มันเป็นบริเวณดินโป่ง ที่พวกสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่จะมากินดินโป่งในเวลากลางคืน และเป็นจุดที่ช้างชอบมาที่สุด เนื่องจากรอยเท้ายังใหม่อยู่เลย ทำให้ทุกคนแน่ใจว่าคืนนี้ต้องได้แน่นอน เป็นจริงดังว่า เมื่อกวางผู้ตัวใหญ่เดินย่องๆมากินดินโป่ง และแน่นอนตาทวดผมเป็นคนยิงเข้าไป1 นัด ไม่โดนคอก็หัวแน่นอน ทีเดียวล้มเลย และหลังจากสิ้นเสียงปืนได้ประมาณพักใหญ่ๆ พรานที่มาด้วยกันอยู่ๆ แกก็เริ่มลุกลี้ลุกลน เหมือนเห็นอะไร และเรื่องราวแปลกๆ ก็เริ่มขึ้น เมื่อป่าที่เคยมีเสียงสัตว์อยู่ก็เงียบไปซะเฉยๆ และสมัยก่อนไฟฉายยังไม่มี มีแค่ตะเกียง เนื่องจากห้างอยู่ห่างกันพอสมควร เลยส่งสัญญาณกันลำบาก ตาทวดผมอยู่ห้างเดียวกันกับพราน พรานบอกตาทวดผมว่า เอาลูกปืนออกมาให้หมด แล้วพรานก็ยื่นลูกตะกั่วสีดำๆกับสีแดงให้คนละ10กว่าเม็ด พรานแกบอกว่าถ้าเห็นอะไรเป็นตาสีแดงๆให้ยิงได้เลย เวลาผ่านไปสักพัก เสียงป่าที่เคยเงียบ อยู่ๆก็มีเสียงลิงเสียงข่างร้องดังใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามา และสิ่งที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงหน้านั้นมันไม่ใช่แค่ลิง แต่มันเป็นเงาของสัตว์ขนาดใหญ่ ใหญ่พอที่จะกระโดดขึ้นมาถึงห้างที่ทุกคนอยู่ เพียงแค่มันยังนั่งจ้องอยู่ใต้พุ่มไม้ สองตาคู่นั้นตาทวดบอกว่า มันมองเหมือนตาของคนที่กำลังแค้นใครสุดขีด หลังจากที่ทุกคนอึ้งกับสิ่งที่เห็น พรานเองก็เตือนสติไม่ให้คนอื่นจิตตกแตกกระเจิงไปซะก่อน ต้นไม้ใหญ่ที่ขัดห้างเป็นต้นไม้ใหญ่ ยิ่งยังไงกิ่งก้านมันก็พาดกับต้นอื่นๆอยู่แล้ว และเสียงปืนจากห้างอีกต้นหนึ่งก็ดังขึ้น พรานพูดขึ้นมาว่า ยิง ตาแดงๆเป็นสิบๆคู่ โหนตัวไปตามกิ่งไม้ โหนไปโหนมาและเข้ามาใกล้เรื่อยๆ พอได้ระยะทุกคนก็ยิงพร้อมๆกันเสียงดังตุบ เหมือนมีบางอย่างหล่นจากที่สูงกระแทกพื้น พอยิงกันไปได้สักพัก เกือบครึ่งชั่วโมง ทุกอย่างก็เหมือนจะเงียบลง แต่ก็ไม่มีใครกล้าลงไปดูว่าข้างล่างมีอะไร แม้แต่ตัวพรานเองอยู่ๆก็สั่นไปทั้งตัวเหมือนคนโดนผีเข้า คนที่เหลืออยู่ก็ทำอะไรไม่ถูก ได้แต่ส่องไฟตะเกียงหันหลังชนกันและเล็งปืนไปรอบๆ ตาทวดผมอยากตะโกนไปหาเพื่อนที่อยู่อีกห้างนึงก็ทำไม่ได้ เพราะเขาไม่ให้เรียกกันตอนกลางคืน ซึ่งเวลาตอนนั้นน่าจะประมาณ ตีหนึ่ง จู่ๆเสียงพุ่มไม้ด้านล่างก็ไหวไปมา เสียงใบไม้แห้งดังแกรกๆ เสียงคลางเบาทุ้มต่ำ ดังเข้ามาใกล้เรื่อยๆ และแน่นอนสิ่งที่ตาทวดผมเห็นไม่ใช่อะไร มันคือเสือลายพาดกลอนตัวใหญ่ ตัวมันใหญ่ที่สุดเท่าที่ในชีวิตนี้จะเคยเห็นมา เขี้ยวมันยาวงุ้มจนเลยคางออกมา มันทำท่าเหมือนจะกระโดดขึ้นมาบนห้างซึ่งสูงพอสมควร ทั้งสามคนตาทวดผมพลานแล้วก็เพื่อน ยิงไปที่เสือพร้อมกันทั้งสามคน ยิงไปชุดเดียวเหมือนจะโดนไปเต็มๆ ร่างเสือนอนนิ่งอยู่ใต้โคนต้นไม้ ด้วยสัตว์จริง ตอนนั้นตาทวดผมแกบอกแกรู้สึกโล่งเหมือนเรื่องทุกอย่างมันจบแล้ว และคืนนั้นทั้งคืนไม่มีใครกล้าหลับสักคน จนรุ่งเช้าทั้งสามก็ลงมาจากห้างและภาพที่เห็นนั้นก็คือลูกพี่ลูกน้องตาทวดนอนจมกองเลือดอยู่ใต้โคนต้นไม้ ในมือยังถือมีดครกไว้แน่นตามลำตัวพรุนไปด้วยกระสุนตอนนั้นตาทวดผมได้แต่นั่งร้องอยู่ที่ข้างๆศพจากนั้นพรานก็เดินตรงไปอีกห้างหนึ่งและภาพที่น่าเวทนาก็ปรากฏตรงหน้าใต้ต้นไม้ใหญ่ที่ใช้ขัดอีกห้างสองคนที่ตอนนี้เหลือเพียงแขนที่ขาดสะบั้นและยังคงกำปืนไว้แน่นร่างของทั้งสองคนหายไปอย่างไร้ร่องรอยไม่มีร่องรอยอะไรเลยแม้แต่รอยเท้าของสัตว์ใหญ่ก็ไม่เหลือทิ้งไว้ เท่าที่พรานบอกต้องมีใครสักคนลงมาเยี่ยวข้างล่างแน่นอน เนื่องจากเข้าป่ามาลึกมาก หมู่บ้านที่ใกล้ที่สุดคือห่างไปภูเขา3 ลูกลงมาทางเชียงรายทุกคนทำได้แค่เพียงทิ้งศพไว้ณตรงนั้นเลยเพราะถ้าขืนแบกกลับไปด้วยยิ่งจะถ่วงเวลาเดินทางมีแต่ตายกับตายสถานเดียว พรานพูดสั้นๆว่ารีบออกจากที่นี่ให้ไวเลยทั้งหมดจึงรีบออกเดินทาง ทั้งสามคนอ่อนเพลียเต็มทนด้วยสภาพที่ไม่ได้นอนทั้งคืนทำให้เรี่ยวแรงเหลือน้อยเต็มที ตาทวดผมเหมือนจะถอดใจแล้วแต่พรานที่มาด้วยก็มีของดีไม่ใช่น้อยเนื่องจากใกล้มืดเต็มทีทุกคนหาที่โล่งอันน้อยนิดในป่าลึกแล้วพรานก็เอามีดหมอขึ้นมาทำพิธีใช้มีดขีดเป็นวงกลมใหญ่พอสมควรแล้วก็ปักมีดไว้ตรงด้านหน้า ทั้งสามคนได้แต่นั่งหันหลังชนกันพร้อมปืนกระบอกใหม่อีก3กระบอกซึ่งเป็นของผู้เคยมีชีวิต3คนก่อนหน้านี้ทุกกระบอกบรรจุกระสุนตะกั่วสีดำเว้นแต่ของพรานที่ใช้เป็นกระสุนเขี้ยวหมูตันพรานพูดสั้นๆว่า ถ้าหากมีอะไรอย่าวิ่งออกจากวงนี้เด็ดขาด ทุกคนนั่งรอเหมือนรอความตายเพราะทุกคนรู้สึกได้ถึงสายตาอะไรสักอย่างที่กำลังจ้องมองมา แล้วมันก็โผล่ออกมาจริงๆเสือโคร่งลายพาดกลอนตัวเดิมและที่เลวร้ายไปกว่านั้นคือคราวนี้มันมา2ตัว ตาทวดผมได้แต่สั่นจนน้ำตาไหลออกมาแกไม่อยากจะเชื่อว่านั่นมันใช่เสือจริงๆหรอกทำไมตัวมันใหญ่ได้ขนาดนั้นแถมเขี้ยวยังยาวเฟื้อยพรานพูดเสียงเบาๆว่าอย่ายิงรอให้เข้ามาใกล้ๆก่อนค่อยยิง พอเสือมันย่องเข้ามาจนได้ระยะ พรานจึงตะโกนออกมาว่ายิง ปืนทั้ง6กระบอกคน3คนช่วยกันลั่นไกลสลับกันไปมาเพราะมันบรรจุได้ทีละนัดเสือร้องครางดังลั่นป่า แล้วมันก็ล้มนอนตายอยู่ตรงนั้นเลย แต่ตัวที่ทุกคนยิงล้มนั้นมันเป็นแค่เสือโคร่งธรรมดาไอตัวใหญ่มันยังคงนั่งเฝ้าอยู่เงียบๆจ้องมาที่พรรคพวกของตาทวดผมอย่างไม่ละสายตา แต่แล้วจู่ๆพรานแกก็ชักมีดออกมาอีกเล่ม แล้วเอามาปักลงดินด้านหน้า เขี้ยวหมูตันตับเหล็ก หุ่นควายปั้นถูกนำออกมาจากย่าม จากนั้นพรานก็พนมมือบริกรรมคาถา แกบอกถ้ามีตัวอะไรเข้ามา อย่าให้มันมายุ่งกับมีดเล่มนี้เด็ดขาด ตาทวดผมทำได้แค่พยักหน้า และทำตามทุกอย่างที่พรานบอก จากนั้นพรานก็พูดออกมาสั้นๆเป็นภาษากะเหรี่ยง อยู่ๆเงาดำๆขนาดใหญ่พอๆกับเสือลายพาดกลอนตัวนั้น ก็วิ่งตรงไปยังเสือที่นอนตะคุ่มตะคุ่มอยู่ในพุ่มไม้นั้น เสียงควายร้องดังลั่นป่า ตาทวดผมถึงกับอึ้ง เงาดำๆนั้นเป็นควายแน่ๆ ภายใต้เงาดำทะมึน แต่สามารถเห็นเขาที่ยาวโง้งจนดูน่ากลัว ทุกคนได้แต่จ้องไปยังเงาทะมึนตรงเบื้องหน้า มันทั้งสองกำลังขู่กันเสียงดังก้องป่า แสงสว่างจากดวงจันทร์ในคืนเดือนหงาย ก็สว่างพอที่จะทำให้ทุกคนเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้า ร่างเงาดำขนาดใหญ่วิ่งเข้าฟัดกับเสือผีตัวนั้นอย่างบ้าคลั่งอยู่พักใหญ่ แล้วอยู่ๆเงานั้นก็หายไปซะเฉยๆเลย มีดหมอของพันที่ปักไว้อยู่ๆก็ล้มไปซะอย่างนั้น โดยที่ไม่มีใครแตะเลย เหงื่อการผุดออกมาเต็มใบหน้าของทั้งสาม ตอนนี้พวกเขาได้แต่จับปืนเล็งไปที่เสือที่กำลังเดินเข้ามา มันเข้ามาใกล้พอที่จะทำให้ยิงโดนเหมือนเสือตัวแรก ทั้งสามลั่นไกปืนเต็มเหนี่ยว แต่ปืนกลับยิงไม่ออก มีแต่เสียงดังแชะ เหมือนแก๊ปมันชื้น ทั้งที่ฝนยังไม่ตกเลยด้วยซ้ำ พรานหยิบเขี้ยวหมูตันออกมาสองอัน แกยกมือไหว้แล้วบริกรรมคาถาเป็นภาษากะเหรี่ยง แล้วก็เอาเขี้ยวหมูตันใส่ลงไปพร้อมกับกระสุนตะกั่วสีดำ จากนั้นพรานก็เอาปืนประทับบ่าเตรียมยิงทันที โดยให้ตาทวดผมเป็นคนส่งปืนอีกกระบอกให้ หลังจากที่กระสุนจากกระบอกแรกลั่นออกไป แน่นอนเสือโคร่งลายพาดกลอนมันกระโจนเข้ามาจริงๆ แล้วพรานก็เหนี่ยวไกยิงออกไปหนึ่งนัดปั้ง เสือตัวนั้นร้องดังลั่นป่าแต่มันก็ยังเดินเข้ามาอีก ตาทวดผมส่งปืนอีกกระบอกให้ และพรานก็ยิงซ้ำไปอีกนัด กระสุนเข้าเต็มๆลำตัว เนื่องจากตัวมันใหญ่มากๆ ใหญ่พอที่จะทำให้ยิงโดนโดยง่ายในระยะแค่นั้น สิ้นเสียงปืน เสือผีกระเสือกกระสนถอยร่นกลับไป แล้วหายเข้าไปในความมืดพร้อมเสียงร้องโฮก บ่งบอกถึงความเจ็บปวดที่ดังก้องป่า หลังจากผ่านคืนที่โหดร้าย ตาทวดผมพรานและก็เพื่อนก็อ้อมมาทางเชียงรายจนไปเจอกับหมู่บ้านกะเหรี่ยง ซึ่งพรานเองก็รู้ภาษากะเหรี่ยงดีอยู่แล้ว เลยเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด ให้คนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านฟัง ผู้เฒ่าได้แต่ส่ายหัวและพูดว่า เอาอีกแล้วเหรอ ไม่น่าเลย รอดมาได้ก็โชคดียังเหลือเชื่อแล้ว ผู้เฒ่าชาวกะเหรี่ยงเล่าให้ฟังว่า เสือโคร่งลายพาดกรเขี้ยวยาวตัวนั้น เมื่อก่อนมันเคยเป็นพรานของหมู่บ้านแห่งนี้ มีวิชาเยอะที่สุดและเก่งกาจที่สุด ชอบล่าเสือโคร่ง จับเสือตัดหัวเอาหน้าผากมาทำเครื่องราง แต่เวรกรรมมันมีจริง พรานคนนั้นเสียท่า โดนเสือโคร่งตัวใหญ่2ตัวฟัดจนศพดูไม่ได้ และตั้งแต่นั้นมาเสือผีกะเหรี่ยงก็เกิดขึ้นมา หลังจากวันนั้นเป็นต้นมา ตาทวดผมก็ไม่เคยเข้าไปล่าสัตว์ในป่าลึกอีกเลย บทสรุปจากปากตาทวดผมและพราน 3คนที่อยู่อีกห้างนั้น มีใครสักคนทำผิดผี ยืนเยี่ยวลงมาจากห้าง เพราะมีกลิ่นเยี่ยวอยู่ ตอนพรานเดินไปดูศพที่เหลือแต่แขน เสือตัวใหญ่ที่ทุกคนยิงนั้น ที่จริงก็คือญาติตาทวด น่าจะวิ่งหนีอะไรสักอย่างมาที่ห้างของตาทวดกับพราน ทั้ง3คนมีแต่ลูกปืนตะกั่วธรรมดา ไม่มีตะกั่วดำแดงอาคมของพราน เข้าป่ารอบนี้ไม่ได้อะไรเลย ศพก็เอากลับมาไม่ได้ มีแค่ปืน3กระบอกที่เอาไว้ดูต่างหน้า ลิงข่างตายอยู่ข้างล่างเป็น10ตัว ทุกคนคิดว่าเป็นลิงผีที่ถูกเสือผีกะเหรี่ยงดลจิตดลใจให้มาทำร้ายคนบนห้าง และที่สำคัญเสือผีตัวนั้นมันยังไม่ตาย มันเป็นเรื่องที่ยายผมเล่าให้ผมฟังจริงๆ ถามว่าจริงไหม ท่านคงต้องใช้ดุลยพินิจและวิจารณญาณตัดสินกันเอาเอง แต่ถ้าถามผมในฐานะเป็นหลานยาย ผมเชื่อว่าตาทวดกับยายผมไม่ได้โกหก และผมยังเชื่อว่าปัจจุบันเสือผีกะเหรี่ยงก็ยังคงอยู่ในป่าลึกแห่งนั้น